ครับ สวัสดีครับ มหาเฮง พาม่วน มื้อนี้พา เอฟ ซี มารับชมรับฟังนะครับ เด้อช็อตเด็ดครับ อ่า มาจากไหนบ่ต้องรู้ครับ ที่แน่ เข้าสามโตครับ มาสองงวดแล้วครับ อ่า งวดนี้เป็นงวดที่สามครับ เพิ่นให้มาตัวใด เบิ่งให้จบครับ ที่แน่ครับ เข้าสามตัวครับ เน้นย้ำเข้ามาสามตัว เข้ามาสองงวดซ้อนครับอ่า พระอาจารย์อยู่ทั้งคู่ครับอ่า แอดมินไปพ้อข่าว ก็เลยบ่อยากให้ เอฟ ซี ผิดหวังครับอ่าเอามาแบ่งกันแบ่งโชคแบ่งลาภกันเนาะ ไปรับชมรับฟังครับ เบิ่งคลิปให้จบครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังด้วยครับเด้อครับผมไปเบิ่งนำกันครับ ฟังนำกันครับ
รัชกาลที่ห้ามันสิเป็นเงิน มันสิใช้เงิน เงินอัด เงินไพเงินเฟือง สมัยนั้น
อืม
สิบ่มีเงินบาทคือบ้านคือซุมื้อนี้ดอก
ครับผมมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะ
เงินบักค้อ เงินโพดด้วง ซุมื้อนี้มันบ่ค่อยมีดอก มีแต่ผู้เขาเจ้าสะสมของเก่าไว้เท่านั้นเนี่ยที่ที่ยังนั่นน่ะ
โอ้ยเว้ายากจุปู แต่เงินนั่นใบสิบนี่ก็ยังจักบ่บ่มีแล้ว
เออ บ่มีบ่มี
เงินใบสิบอันเฮาใช้ซุมื้อซุเว็นอยู่นั่นก็
เออ นั่นล่ะมันมันใช้บ่ได้เขาก็เลยบ่เจ็บ บางคนก็
เออ เออหายากอยู่
สะสมของเก่า ไปเบิ่งอยู่ซุมซื้อของเก่าร้านของเก่าร้านเขาซื้อไว้ อันนี้ก็ต่อไปนี่ ถ้าว่าคุมื้อนี่ก็หายากอยู่ดอกอันจั่งซี้ก็นอกจากสิผู้เขาเจ้าสะสม
ครับผม
อืม
เอาไว้เอาไว้ หาได้เป็นงวดที่สองที่สาม อ่าสำหรับงวดแรกได้มาแล้วครับเออเอาเงินล่อหาไปเฮ็ดครับ งวดแรกได้มาแล้วตัวนี้ละ ขั้นแม่นเขาก็ มีกำหนดแค่แค่สามงวดครับที่แม่นแค่สามงวดเท่านั้น
อันนี้แม่นประมาณนี่ <laughs> หมูตัน <laughs>
โอ้ ตันแท้บ่ล่ะปู
ตันเลยเหรอ
โอ
นี่อะไรแค่หมูตัน
้
<laughs> สามหมื่นเจ็ดนี่คู่นี่
ปาดโธ่
<laughs> หรือว่าจั่งใด <laughs> ลงอักขระเรียบร้อย <laughs>
โอ้
คันโกนมันสิบ่เป็นแบบนี้เด้
แม่นบ่ครับ
มันสิเป็นเหลี่ยมเป็นกรอบบายเบิ่งข้อเบิ่งมันป้อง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 แล้วมันโกน นี่มันตันนี่
โอ้ ป้าตัว
รถคันเก่าหรือคันใหม่อาจารย์
มันจะมีอักขระอืมลงอักขระตัวถ้ำ
โอ้เขาเจ้าลงมาเจ้
ต้องมีกล้องส่องเบิ่ง <laughs> อืม
โอ
ว้่า
แขวหมูตันแขวหมูตันโอ้ย
เขาเจ้าไป ได้มาแต่ ในดงในหยังอะนะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดเสาไร่เสาภู มันสิไปพ้อ
อืม ของดีหลายตัวปูนี่ของของวิเศษหลายตัวนี่ อืม แขวใหญ่คักแท้ปู
นะ
ที่แขวใหญ่คักแท้ ที่ใหญ่ๆคักแท้
อันใหญ่ก็มีใหญ่กว่านี้ก็มี
ป้าตัว
โค้งลงงงใหญ่ๆว่ามันเขา
อันใดเขียวยัง
แขว
ห้วยพุ่นก็มี
เขียวหมูตันบ่
ครับผม
เจ้าใส่เขียวหมูตัน
ใหญ่ครับ
อันว่าคันเด้
โอ้เพิ่นเอาให้เบิ่งบ่
อันนี้ยังน้อยอยู่ ซุมใหญ่กว่านี้ก็มี
อืม
โอ้เตรียมกระเป๋ามีแต่ของเก่าทั้งหมดตัวนี่ เอา
นี่แต่
อือเอาเหรียญไปเฮ็ดได้นี่
ฮะ
ลอห้า
นี่ครับ
อันนี้บ่
อืม
โอ้ยมันมาจะว่า
ว่าหั่นเพิ่นเฮ็ดได้สองแปด
ฮะ
เหรียญลอห้าน่ะเฮ็ด
ได้อยู่บ่มากัน
บ่ได้โทรไปหาเพิ่นเพิ่นมาคือบ่โทรมา เขาเจ้าเอาเหรียญมาเฮ็ดเหรียญลอห้าได้สองแปดว่าซั่น
โอ
โอ้บ่ได้โทร้ไปหาอาจารย์แล้วโถ่ผมว่าผมบ่คิดพ้อ บัดนี้ผมก็มีเด้ออาจารย์ลอห้าว่าเอามาแม่ว่าซั่น ก็เลยเอาไปเฮ็ด
โอ้
ก็ได้จังซี่
ได้เท่านี้
อันเหรียญที่เพิ่นเฮ็ดได้สองแปดเพิ่นเฮ็ดไป
อ่า
ว่าอันที่เพิ่นได้ได้สองแปดไหม
แต่ว่าคนละเหรียญ
โอ้คนละเหรียญ
อ่าโยมทั้งวานอนแล้วเขาเฮ็ดเจ้าเฮ็ด โยมอยู่อำเภอวานอนน่ะไปเฮ็ดได้ได้สองแปด
โอ้
อืม
งวดว่ากันบ่ งวดที่ผ่านมาก็ออก งวดนี้ก็ทั้งพุ่นเพิ่นได้สองแปดคือเก่า
ฮะ
เออ
มันออกตัวเก่าได้อยู่บ่
เออ เออ
ได้มาใส่ครับ
ได้
ว่าหันกันนี่เด้ฝันเกี่ยว
เจ้าเพิ่นได้ตัวเก่าเขาบ่ซื้อหรอกตัวเก่าหนึ่งสองแปดงวดนี่
เนี่ย
มันยังเพิ่นยังมาออกตัวเก่าเป็นอยู่บ่อาจารย์มันเคยออกอยู่ตัวเก่า
เออฝันว่าเอารถเอาเสียงไว้เอาไปเสียงไว้ เสียงไว้ใต้ตารางเฮือนเขา นั่นล่ะความฝันน่ะ บ้านเลขที่สิบเจ็ดว่าซั่นเขาว่า
เออ
งวดว่าเพิ่นได้อันสองแปด ที่ปะ
ครับครับผมงวดงวด
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังเอาเพิ่นเฮ็ดจังใดเอา
<coughs> งวดก่อนก็ถือ งวดงวดนี้ งวดนี้ก็ได้ได้ตัวเก่าแต่แต่แต่ท้ายเด้
ฮะ
มันออกหกมันออกหกสองแปดบัดนี้หนึ่งสองแปดแล้วว่า
ไม่มาหาสามตัวเลย
เออว่ากันสามตัวนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาสามงวดนี่ล่ะ งวดที่สามนี่
โอ้เขาเขาเขามาสองงวดแล้ว
เขามาสองงวดแล้ว
งวดแรกเพิ่นให้ตัวไหนงวดแรกอ่ะ
สุดอัน ส่วนมันออกกันตัวใดก็ ก่อนก่อน สิบเก้าบ่หรือตัวใด
งวดว่างานเพิ่นอัน หก สองแปด
แล้วหกสองแปดเขางวดก่อนก็เขา
โอ้งวดแรกกับเขางวดที่สองกับเขา
เออเออนี่เอองวดนี้งวดนี้เพิ่นว่าได้ตัวเก่าผมจะว่าบ่งวดอันเลขเลขอันล่างละสามสอง
งวดนี้
เอออันเล่าให้ แต่ว่าผมก็บ่ทันนั่นดอกเขาเจ้าไปพระผู้นี้นั่น
เป็นพระ
เออเป็นพระนั่นนะคืออาจารย์อยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะแต่ว่า
อืม
นี่นี่เจ้ามือ
หืม
นี่เขาว่านี่เจ้ามือมา เจ้ามือสิขาเขาว่า
ไปหยังจังจังหวัด
โอ้ยว่าใครเรียกคนถือลงกับเจ้ามือขาอีดีนะ อะไรอะไรแนวสนอขนอ
อืม พระทางอื่น
ฟ้าทางอื่นครับมาอยู่ เป็นวัดห้างเพิ่นเริ่มมาอยู่
เพิ่นให้ตัวใดก็ปะ
หนึ่งสองแปดกับสามสองเท่านั้นนะ
หนึ่ง
มันจะว่าจะว่าว่าจะหาอาจารย์
สอง
ว่าไปอาจารย์นี่ล่ะจะว่ามันคือบ่เข้ากันก็จังว่า
แปดล่างสามสอง
ครับผมเท่านั้นนะเรียกอาจารย์สองตัวเท่านั้น คนก็บ่แก่ได้สามสิบกว่านี่ล่ะ
อืม
แล้วแบบนี้นะ
ให้มา สองงวดแล้ว เขามาสองงวดแล้วแมันบ่ปะ
เขามาสองงวดงวดที่สามนี่
อันนี้เป็นงวดที่สาม
จังว่าเรื่องไหนคันฮอดถึงงวดที่สามเป็นจังไหนซั่นนั่นน่ะ
อืม เพิ่นอยู่ทางใดหึไกลบ่
นะ
ไกลบ่ครับ
ว่าอยู่อยู่ภูเด้อยู่ อยู่ที่ถ้ำอยู่ถ้ำพี่หลอกอยู่บ้านผมล่ะแต่ว่าอยู่ภู
อยู่ทางใดล่ะ
อำเภอคำม่วงนี่
หึ
อำเภอคำม่วง ตำบลนาทัน
อืม
อยู่บ้านโนนค้อบ้านบ้านโนนค้อ
อืม
กันมันกันมาเข้าหมู่นี่จังมา เออจังจังมาจังมาถาม
ครับผม
อืมเอาเบอร์ผมไปก็ได้บางผมเขียนเบอร์ให้ถ่ายรูปเอา จังโทรมาหาผมก็ได้ ศูนย์
โอ้ที่เนี่ยเขามาสองงวดแล้ว
แปดเก้า เก้า
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
เก้าสองครับ เก้าเก้าสอง
งวดแรกก็ก็เข้าสามตัวคือกันบ่
เก้า ห้า สาม สองหนึ่ง ครับเขาที่หนึ่ง นี่ถ่ายรูปเอาเบอร์โทรผมไปนำก็ได้
ครับผม อืม
ถ้ามันเข้าถ้ามันเข้าว่า ผมบ่รู้จัก นำเขาผมบ่ได้นอนอยู่บ้านผมก็ไปจังซี่แล้วมาหาอาจารย์หลายเทื่อแล้วเด้นี่
อืม
มาหาอาจารย์ห้วยบ่ได้มาแตงวดบางหันเดียวงวดบางหันเข้าว่าติอาจารย์ ถ้าได้ผม ถ้าได้ผมบ่มาเขาจังว่า มาคำรอกันเลยแวะมาหาแวะอาจารย์ก็น่าสนุก
อืม
โอ
สองตั้วเพิ่นเข้าบ่ทุเที่ยหรือเข้าแต่สามตัว
เขาเขา
หึ
เขาลางเทื่อเขาสองตัวลางเทื่อเขาบ่ทุกตัว
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับงวดบางหันห้วย งวดงวดกายมาบางยานี่
ครับ
สุผมบ่รู้จักเจ้ามือ ลังคนบ่ทันจ่ายเบิดอยู่
ปาดโธ่
เออถือถือหลายเด้พระเจ้าถือหลาย
โอ้มันก็สามตัวคักๆเนาะ
ครับ
พ่อแม่นบ่ล่ะ
เก่งอยู่เด้ถึงสามตัวนี่
เนาะ มันมันมันสิโตดก็สร้างเนาะ
ครับ
อืม แต่บาดนี้ตัวเก่ามาติ
เออมันเป็นตัวเก่าจังว่าเป็นหนึ่งสองแปด แต่ว่าซื้อ อยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม พระหนุ่มพร้อม
ครับพระนมพร้อม
ว้าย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  มาสามตัวอีกบ่ หนึ่งสองก็ฮู้จักบ่อ่าน
เนี่ย
อ่าน
คือเด้
อ่าปูปูเพิ่นให้เก้าหนึ่งสองเก้าสองหนึ่ง อันนี้แปดนี่หลุดกันแต้มเดียวเด้นี่
ดูกันแป๊บเดียวอยู่ใกล้เคียง
เอา หลุดกันแต้มเดียวนี่ปูเพิ่นให้เนี่ย
อ่า
นี่ อ่า
ก็คือเลขท้ายรถตีลังกาติ
น่งวดว่าเพิ่นว่ารถขับรถไปรถตีลังกา
เออก็ตีลังกากันแบบนี้เลยนะ
เออ ตอนนี้ว่าอันอันอันนี้งวดนี้นี่นี่เพิ่นเพิ่นก็ว่ามันสิมาตัวเก่าอยู่บ่
ตีลังกา ก็ อ่ะ อ๋อ
งวดนี้ดิครับนี่
แม่นบ่
ครับ เพิ่นก็เลยว่ามันสิมาตัวเก่าบ่ เพิ่นฝันอยู่ ตัวกันดิเพียงแต่ว่าลดลงมาแต้มเดียวนี่แม่นบ่ น่า
ลดลงแต้มเดียวกัน
อ่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นมักตัวนี้
ตัวไหน
อ่า
ตัวนี้
อ่าวงกลมไว้หั่น ใกล้เคียงกันอยู่เด้
อืม
อืม เพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่น มื้อนี้อาจสิลดลงเด้นี่
เอออันนี้ห้ารถลงแม่นบ่
น่ะ
ห้าลงรถเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้แม่นบ่
ว่าจะบ่แล้วแปดหนึ่งสองของเจ้านั่นแล้ว
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออเออรถตัวนั้นสิ
เออ เออ
ใกล้กันที่ได้เหรอ
เออ
ใกล้กันแล้วเนาะ
ว่าผมถ่ายรูปก่อน
นี่
เออ
บาดเพิ่นได้มาแปดหนึ่งสอง
นั่นละ เออ
อ่าปูกับฟันเกี่ยวรถเก้าสองหนึ่งเห็นบ่ล่ะ เก้าหนึ่งสองลดลงอีกแปดหนึ่งสองซะล่ะแม่นเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะ
เออเออ จัง
เออ
พวกมาบอกเทิงมันฝันเกี่ยวรถ
เออ
งวดก่อนก็ฝันว่าตีลังกาแล้วก็ออกทะเบียน
เออ
งวดนี้ก็ฝันว่าเขาสิมาลักเด้อระวังดีๆเขาว่า
อ่า
เอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงว่าซั่น
ครับผม
เอาไปเสี่ยงไว้ใต้ตารางเรือนหลังเก่าบ้านนี้บ้านเลขที่เขาบัดสิบเจ็ด บ้านทะเบียนรถมันเก้าสองหนึ่งแต่ว่ามันโทรมาบอกบัดเก้าหนึ่งสอง
อืม ตรงกันเลยเนาะ
อันนี้บัดหนึ่งสองแปดก็ได้ขึ้นขึ้นแต้มเดียวนะ
อ่า ครับผมนั่นเดียว อืม มาแน่นี่นี่ อาจจะมาได้ดินี่
เรื่องที่มันจะเป็นเก้าสองหนึ่งจะเป็นเก้าหนึ่งสอง
<laughs>
จะเป็นแปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่ง
อืมนั่นแหละครับ
มันใกล้กันอยู่เด้
อืม ใกล้กันใกล้กัน อืม
คืออยู่ ใก <coughs> ล้อยู่หรอวะ
อืม อันพระอาจารย์เพิ่นฝันเอาบ่คือเพิ่นนั่งเอาครับคือเพิ่นเฮ็ดจังไดเอา
จังว่าเนี่ยผมก็ได้ไปหาเพื่อนแล้วนี่มีแต่ซุ่มไปลงวัดบ่
ที่ โอ้อันที่นั่นป้าอันเคยเคยเห็นหน้าเพิ่นไป
บ่ทันเห็นแล้ว
โอ้
แต่ว่า คนในบ้านนั่นไปอุปถัมภ์อยู่
อืม
งวดนี้ไปหลายพร้อม
เขาเจ้ารู้จัก
รู้จัก
งวดนี้แฮ่งไปหลายกว่าเก่าติ
โอ้ไปหลาย
หลายแล้วเข้าสามตัวพู้นเนาะ
เขาสามตัวคนสิไปหลาย
ว่า บ่คักอยู่บ่ คันปานนั้นเนาะสามตัวมีหม้องอยู่เด้ อืม
มันบ่มีหม่องอยู่แล้วสามตัว
เออ แตกสามตัวมีหม้องอยู่เด้น่ะ อยู่ยากเลยแหล้ว แม่นหลายก็ได้ อืมหนึ่งสองแปด เด็กปู ห้าเจ็ดแปดกัน เก้า หนึ่งสอง ซับไปซับมา มารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นแนวทาง งวดที่แล้ว เขาสามตัวครับนะ สามตัวโตดเนาะพอเนาะ งวดบ้าหันเนาะ
เมื่อเขาสามตัวด้วยนะ
เออเขาสามตัวเลย
แต่ว่าบ้า
หกสองแปด
มาหอดทางเลยแวอาจารย์ก็มาบัดนี้หลายสองงวดแล้วบ่ได้มาแวแล้ว
อืม มันก็ตรงกันอยู่เฮ้ยตรงกันอยู่เลยครับเด้อ
ลงยุ่นแล้ววะใกล้
ตรงแล้ว
ว่าเลข
ใกล้เคียง
เฮ็ดมาน่ะมันก็บ่ทันผิดเลขสูตรซื่อๆดอกคำนวณ
อืม
เลขติดบอกว่าเลขติด
ครับ
ได้ศูนย์กับเจ็ดก็ออก